เมื่อทม มาเมื่อทม
พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ
พร้อมแล้ว ผม
อุ้ย
เดี๋ยวให้ติดก่อน โอ้ ติด โอ้ เอามิ้มครั้งแรก ผมกลัวครับ พูดจริงผมกลัวครับ เอาผึ้งไม่กลัวครับ เอาผึ้งขึ้นไปแสดงสดเลยครับ พี่น้อง อย่างก่อนนี่
เมาไหมบอ
ให้น้ำแตกก็ไม่ได้เมาครับ
เมาไหม
ไม่ได้เมา
เนี่ย ผมจะไปเรื่อยๆ ครับ ผมจะ
คือมันร้อนด้วย อากาศร้อนด้วย ที่สำคัญคือ โอ้ เอื้อ โอ้ย เดี๋ยวจะวิ่งแล้ว จะวิ่งแล้ว โอ้ย เอา
ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเนาะครับเนาะ มื้อนี้อาจารย์ใหญ่ พี่ไหวและพี่หย้วยเนาะครับเนาะ สิมาพามาเอามิ้มครับ พากันใส่ได้เต็มที่เลยครับท่านผู้ชม
เออ ว่าสิ เต็มที่
ผมอ่ะ เออ นี่ด้วย
อันนี้เอาแบบขำๆ เนาะครับ เอาแบบขำๆ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะครับเนาะ บัดนี้เห็นสองฮังครับ ฮังหนึ่งส่ำกำปั้นนี่แหละครับ ไอ้ฮังหนึ่งก็ใหญ่เติบอยู่ครับ พรานย้วยก็เห็นเนาะครับ ครับ ก่อนที่ไปเอาก็มาเบิ่งอาจารย์ใหญ่เขาเฮ็ดคบเนาะครับ
ย่าน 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 บอกนะแม่ว่าย่าน อาจารย์ใหญ่ย่านคือกัน เพราะว่าเอาแต่ผึ้ง
ครับ
บ่เคยเอามิ้ม
อาจารย์ใหญ่เขาเฮ็ดคบเนาะครับ ปกตินี่เขาก็เอาแค่ควันยาสูบเป่าเนาะครับเนาะ
ย่าน ย่านว่าสิ
เบอร์อาจารย์ใหญ่เตรียมของแล้วครับ อันนี้พรานย้วยครับ พรานย้วยเห็นฮังหนึ่งเนาะครับ กับพุ่มหนามนี่เนาะครับ ปัญหาคือมีแต่หนามเนาะครับ บ่ฮู้ว่าสิเอามันได้บ่เนาะครับเนาะ
ต้องถางเข้าไปก่อน
มันต้องถางเข้าไปก่อนครับ อันนี้มันเป็นหนาม คือหนามหยังพี่
ผางน้อย ผางน้อย ผาง
อันนี้เป็นหนามผางน้อยเนาะครับ
เจ็ดบ่
ผางน้อย มันเป็นผางน้อย
ภาษาเขมรเจ็ดบ่
เออ เจ็ดบ่
เขมรเขาว่าปะเตือดบ่
ครับ
ข้อยก็บ่ค่อยจักคือกันครับ
อยู่มั้ง ไอ้โตร ไอ้โตร ยั่วเลย
บางเทื่อก็คือส่งเอาง่ายครับ แต่มันบ่ง่าย มันยากอยู่
มาแน่ มาแน่
มันหนามนี่แหละครับ
เออ ก็บอกว่ามาเอามิ้มอีกสามรังน่ะ อยู่นี่ โอนก็มาที่เดิมมา
มีคนหนึ่งครับ
ไม่ต้องมีหน้ากาก
เราใหญ่แฮงครับ เราสูงใหญ่ สูงใหญ่มาก ประมาณ 180 ครับ แต่เราย่านครับ เราย่านเนาะ เราบ่มาไกลเนาะครับ แล้วก็วนๆๆ อยู่ทางนอกเนาะครับเนาะ อันนี้พรานย้วยก็เริ่มเตรียมตัวเนาะครับ โอ้ ฮ้อนครับท่านผู้ชม เตรียมตัว ก็บ่ได้เอากรรไกรมาเนาะครับ มีแต่สิถางเลยแหละครับ คลิปนี้ก็สิเป็นเฮ็ดคลิปแบบฮาๆ เลยเนาะครับเนาะ ปกติก็ใส่ควันยาสูบเนาะครับ เป่าแค่ตัวเดียวมันก็เอาได้แล้วเนาะครับเนาะ อันนี้คือ
คนมีไอ้นี่
เราเฮ็ดให้ เฮ็ดครบคือเอาผึ้งเนาะครับเนาะ คือหนึ่งมันยากครับ มันมีแต่หนามเนาะครับเนาะ ย้านไปกวนเขาแล้วเขาแตกก่อนเนาะครับ ครับ เดี๋ยวค่อยตามชมตามลุ้นนำกันเนาะครับ ว่าพ้อสองฮังนี่สิเอาได้บ่เนาะครับ แต่ถามว่ายากบ่ยากครับ มีแต่หนามครับ พู้นครับ อยู่ทางในพู้นเนาะครับเนาะ มันบ่สามารถตั้งกล้องให้ท่านผู้ชมได้ชมได้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวก็ผมสิตั้งกล้องไปทางนอกแล้วก็สิให้เขา
โอ้แน่
ถางเอาเนาะครับเนาะ
อันเนี้ยถมเนี่ย ถมมืออะ ถมอะ เมื่อถม เมื่อถม
พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ
พร้อมแล้ว
อุ้ย
เดี๋ยวให้ติดก่อน โอ้ ติดก่อน
ติดแล้ว
จุดอีกมันติดก่อน ติด จะไม่ติดได้นี่ แล้วมัน
มันไหม้หมดแล้วนะ
มันไม่ไหม้ที่ไหน มันติดก่อน
สายฮาครับ สายฮา บ่แม่นสายเอาครับ
มา
สายฮาครับ ครับ เดี๋ยวให้พรานย้อยเขาถางก่อนเนาะครับเนาะ อันนี้พรานไหวครับ <laughs> ไหน ลุงบอง
ครับ สวัสดีครับ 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 เนี่ย มันไม่มีธูปอะครับ เพราะว่าผมเอาผึ้งครั้งแรกครับ โอ้ เอามิ้มครั้งแรก ผมกลัวครับ พูดจริงผมกลัวครับ เอาผึ้งไม่กลัวครับ เอาผึ้งขึ้นไปแสดงสดเลยครับ เขมรครับ เขมร
อันนั้นแหละ เอา
ให้ตลกเนี่ย เก๋อ เก๋อมาเนี่ย เก๋อ อายุรถบัสเฮ้ย
คือว้าว
ก็เฮาไอ้หมุดโตรโอน อันนี้ไปเช็ค
เอาไว้อยู่หั่นนี่
อายุทั้งอาทิตย์หนึ่งแลนหนีเลย ให้เอาคนเดียวบ้าบ่ดีวะ
สวยงามครับท่านผู้ชม หัวหนามเต็มเลยครับ กรรไกรก็บ่ได้เอามาเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวเอามีดเอาเลย เอาเอง บ่ยากหรอก
เอ็งจะมาวิ่งมาทำไมอีก
ก็คือ
อู้ เขาดูดยาผมบ่เป็นเว้ย
อันนี้เป็นคลิปแรกเนาะครับ ที่เฮ็ดเกี่ยวกับมิ้มเนาะครับเนาะ ก็เฮ็ดแบบ
นี่หัวหน้ามันน่ะ ทำยังไงมันเอาได้หมดวะ
กรรไกรเนี่ย นี่ นี่
ก็เอา
นี่ บ่ คอยบ่มา
ที่
เดี๋ยวคอยหักตัวนี้ก่อน
เดี๋ยวยังไปตัดมาคิดเอา อู้ หัวหน้าไหม
เอาไปปิดให้ข่อยก่อนก็ได้
อายุกลับมาคืนแล้ว
ดับให้ข่อยก่อน
เดี๋ยวจัด เดี๋ยวมันจะมีกิ่งนี้แล้วใช่ไหม เดี๋ยวกิ่งนี้ กิ่งอันหนึ่ง
เดี๋ยวหักเอาเลย หักเอาเลย
เดี๋ยว ทำอะไรช้าง หักเอา เอาตัวใต้ก่อน
อันนี้ใส่ อุ้ย น้ำเฮียครับ
นี่ปัญหาตรงนี้เลยนี่
บ่มี บ่ได้เอากรรไกรมาเนาะครับ
สามรัง
เอาตัดตัว
ขอเด้อครับเด้อ
ขอเด้อพี่น้องเด้อ
มันยากย้อนหนามครับท่านผู้ชม
โอ้ย นี่แหละมันม่วนจะคือ อ่ะ พี่น้องย่างก่อนนี่ เออ
มาเอา มาหมุน
โอ้โห แม่แตกคือเลยครับท่านผู้ชม
โอ้ หมดยาแล้ว หนีก่อน หมดยา
ดับ ดับ ดับนี่เข้านี่
มันดับของมันเองเลย
เราตัดมีดเข้า มีดเองอะเข้ามือของเราที่ไหน
ย้อยไม่รวด ย้อยไม่รวด
อันนี้คือบ่ได้เตรียมโตเอากรรไกรมาเนาะครับเนาะ คือแบบย่างมาแล้วก็มาเห็นเนาะครับ เห็นฮัง เห็นฮังแรกก่อนเนาะครับ บ่ได้ตั้งใจที่เอา
ตาย ตาย
บ่ได้ตั้งใจที่มาเอามิ้มเนาะครับ อุ้ย หัวหนามท่านผู้ชม สวยมากครับ
โอ้ หนามมัน
แต่ว่ามันแตกเนาะครับเนาะ มันแตกครับ
ไหนเป็นหนามเนาะ จับอันนี้เฮานี่มั้ง
มันเป็นหนามครับท่านผู้ชม
สวย สวยมากเลย จับ จับ โอ้ ดึงมาหั่น หั่นได้ไหม หั่น หั่น
ก็เนี่ยผมจะหั่นอยู่นี่
รวดต่อเฮ้ย
หักลงล่าง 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 เออ นั่นเลยบักหลา หักอีก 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 หักลงอีก
หักลงล่าง หักลงล่าง พี่น้อง หักลงล่าง เอามีดมา
บ่มีกรรไกรเนาะครับ คือบ่ได้ตั้งใจที่มาเอาเนาะครับ ครับ ตั้งใจที่มาไปเอาผึ้งโกนครับ
หัก โอนหักเลย หักเลย หัก หัก
แต่เผอิญ
หมุน หมุน เอ้ย ทำไมสวยแท้ งามแท้พี่น้อง งาม เอ้ย งามแท้พี่น้อง
เอากระปาดทางล่างมันตัว
โอ้นะ มีด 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 มีด
จับ จับ จับเลย
มา
ไม่ เอา อีหยังวะ
ตัวนี้ขวดหนึ่งครับพี่น้อง ขวดหนึ่งเลยเนี่ย เอาไปแล้วรอบหนึ่งเนี่ย ยังมีรอยแหว่งครับพี่น้อง
สวยมากครับ
โอ้โห ขวดใหญ่เลย นี่แหละเขาเรียกว่ามิ้ม บรมมิ้ม
ตั้งใจที่ไปเอาผึ้ง
ทำไมมาเอา
ก็ไม่เห็นดิ
ไปเอาผึ้งโกนเนาะครับ แต่ว่าเขาเอาไปก่อนเนาะครับ ก็ย่างมา มาเห็นมิ้ม ก็เลย
ละอองมันนะ
พาเพิ่นพาเอาเนาะครับเนาะ
เอาละอองมันออกเลย
บ่เคยเอาจักเทื่อดอกท่านผู้ชม
น้ำอะไรเยอะขนาดนี้วะ ทุกคนดูมันนะ
ใหญ่แฮงครับนี่
ไง กำลังเห็น นี่เอาตัวนี้มาด้วย อันนี้ติดถือไป
จะ
โอ้โห รอยแตกครับ รอยแตก
มันยากที่ว่ามันเป็นหนามเนาะครับเนาะ มันยากที่ว่ามันเป็นหนาม
โอ้โห
เดี๋ยวเหลืออีกฮังหนึ่งครับ เดี๋ยวค่อยไปชมนำกันครับ
โอ้โห
นี่เนาะครับ มันอยู่ทางในสูงครับ มันมีแต่หนามครับ ปัญหามันครับ
เอาวางหันกับหนาม
นี่ครับ หนามแบบนี้เนาะครับ มันเอายากเนาะครับเนาะ
หนามใหม่ก็เอิ้นผาน้อย ผาน้อย
มาพ้อพุ่มเดียวสองฮังครับ ก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิมาเอาเนาะครับเนาะ
เริ่มไปตึ๊บบ่
กะสิให้เพื่อนย้วยเอาคือเก่าแหละครับ
แน่พี่เด้ย
เพื่อนย้วย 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 เอาคือเก่า คือเก่า
มันมีแต่ปลา <laughs> มันมีแต่หนามครับ มันยากที่บ่อนหนามนี่แหละครับ เดี๋ยวสิให้เขาถางก่อนเนาะครับเนาะ ครับ งามแฮงครับ แต่ว่ามันปัญหาที่หนามนี่แหละครับ
ไปกูเมายาแล้ว บ่พูดใช่ เดี๋ยว โอ้ เมายา โอ้ เมายาแฮะ อ่ะ เกิดสูบยายัง
ข่อยสิขึ้นจังไหนได้ เดี๋ยวไปก็หัก เบิดเบิ่งบ่น
มันบ่หักดอกจังวะ โอ้ มีหอดบูดเหรอ
ใส่บูด
โอ้ ได้บูดดิ
บ่ได้เอากรรไกรมายังวะ
เอาชั่วเต้านี้ยั่วนี่เต้า อ่ะ เกิดมันหายายังวะนี่วะ
เดี๋ยวให้
ตายกู
ท่านย้อยเขาเอาก่อนเนาะครับเนาะ
ผมจะไม่ให้น้ำมันแตกครับ
เมาไหม
ไม่ให้น้ำแตกก็ เมาไหม ไม่ได้เมาครับ ไม่ได้เมา
เนี่ยผมจะไปเรื่อยๆ ครับ ผมจะ
คือมันร้อนด้วย อากาศร้อนด้วย ที่สำคัญคือ ผมไม่เคยดูดบุหรี่ครับ ทีนี้มาให้ผมเป่าให้อย่างนี้มันยากครับ <laughs> ยากจริง และผมเมาบุหรี่นะครับ ไม่ใช่เมาเหล้าครับ เมาบุหรี่ครับ โอ้ เมาเลยครับ เมาทุกอย่างบุหรี่ โอเค เอาอะไรก็ให้ช่างเขาเอาครับ ให้นายพรานใหญ่เขาเอาครับ โอเค โอเคครับ มันค่ำครับ นี่ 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 ตัวนี้อันตรายเลย
มันมีแต่หนามเนาะ
เอาไม่ได้
คนละ 40 แม่
มันมีแต่หนามครับ มันเอายากแน่เลยครับ
โอ้ เอื้อ โอ้ย เดี๋ยวจะวิ่งแล้ว จะวิ่งแล้ว โอนย้วยเอาให้ได้นะ โอนย้วย
เสียดายที่ว่าแบบบ่ได้เอากรรไกรมาเนาะครับเนาะ บ่ได้
โชด โชด โชด
บ่ได้ตั้งใจที่ว่าสิมาเอาเนาะครับ
โอนโชดเด้อ โอเค เป่า เออ นี่แหละ นี่ต้นตำรับเอาผึ้ง โอเค
มิ้ม มิ้ม
เออ เอามิ้มครับ ต้นตำรับเอามิ้มเลย
กัดเลย
โชดได้ครับ โชดได้
อู้ แม่แตกคึมเลยครับท่านผู้ชม
อู้ แม่แตกหมดเลย โอนข้างบน โอนจะไปดึงไง โอนไม่ตัดนะ
โอ้ นี่ดูผมนี่
มีดไม่คมใช่ไหม
อื้อหือ
เมาเลยใช่ไหม
ครับ
เมาหนัก
ผมได้ผมก็สิไปก่อนนะครับเนาะ ให้เขาอยู่นั่นแหละ
เมาบุหรี่ด้วยพี่น้องด้วย
อันนี้เป็นแบบ
เมาบุหรี่เมายา
เป็นแบบคลิปพาๆ เนาะครับเนาะ
บุหรี่เฮาตกก็เก็บให้เฮานี่มึง
ครับ อันนี้เป็นฮังที่สองนะครับ
มัน
สวยๆ ครับ
อะไรย่อย
เป่า เป่าแม่มัน
โอ้ย หัวหนามงามไหมครับ
โอ้ หัวหนามแม่
ปิด หัวหนามปิดเอง
เออ หัวหนามปิดหมดเลยว่ะ อู้ ถือว่าสุดยอดเลย
ครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะครับ ก็บ่ได้คิดว่าสิมาเอามิ้มเนาะครับ ว่าสิมาเอา
ผึ้งโกน
ปรูด
ผึ้งโกน ผึ้งโกน
ผึ้งโกนเนาะครับเนาะ แต่เผอิญไปแล้ว เขาเอาก่อนครับ ก็ย่างมา มาเห็นมิ้ม ปกติมันต้องใส่กรรไกรเนาะครับ เพราะว่าย้านฮังมันแตกเนาะ อันนี้ก็คือ ได้ก็เอาไปกินเองแหละครับ บ่ได้เอาไปขายดอกครับ แต่กะซ่างมันจำได้คือเก่าแหละครับ ครับ คลิปนี้ก็มีมาฝากส่ำนี้เนาะครับเนาะ กับทีมงาน กับทีมงาน 800,000 ครับ
800,000
โดนแล้วครับ เกือบปีเนาะครับ ที่บ่ได้มาหาเพิ่นเลย เพิ่นเห็นผึ้งโกนครับ ให้มาเอาผึ้งโกน แต่ว่าก็บ่ได้มาเอามิ้มครับ คลิปนี้ก็ขอจบเลยเนาะครับเนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ ครับ สวัสดีครับ
ติดตาม 10,000 คน 10,000 คนเด้อ ขอให้ติด